เด็กตาดำดำก็หลุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิม.3อย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คือว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้ FC นำเขา
สวัสดีคร ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้พาไปชมตู้ sub bass BV 18 นิ้ว แล้วก็เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามยามเช้า วันนี้เริ่มต้นฟ้าวันใหม่นะครับนี่ ฟ้าวันใหม่กับวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ยามเช้า 8:10 น.นะครับนี่มาดูตู้ sub bass BV 18 นิ้วนะครับนี่ความสูง 80 เซนติเมตรแล้วก็ลึกนะครับนี่ความลึกนี่ก็ 60 เซนติเมตรนะครับตัวนี้ สำหรับตู้ sub bass BV 18 นิ้วขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับไม้อัด 20 มิลนะครับนี่ไม้ดีทีเด็ดไม้อัดแท้เทอร์โบ 18 นิ้วที่เราเลือกใช้ก็ไม้อัดตราภูเขานะครับ นี่นะครับ สีโจตันให้สวยนะวันนี้นะครับ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วนี่ครับนี่เทอร์โบ 18 นิ้ว นะครับ BV 18 นิ้ว ราคาเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ ใบละ 2,699 บาทนะครับ ตู้เปล่า ส่วนถ้าตู้พร้อมดอกเป็นดอก 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 บาทไว้ 4 นิ้ว ราคาอยู่ที่ใบละ 5,899 บาทเท่านั้นนะครับนี่ 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วลูกค้าชอบ BV 18 นิ้ว หรือว่าชอบเทอร์โบ 18 นิ้วก็มาเลือกมาชมได้ที่ร้านเลยนะครับนี่จัดให้ตามงบประมาณโดยจะได้เป็นดอกทำดอกลำโพงอื่นๆ ที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามาก็มาชมที่ร้านได้นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับวันนี้นะครับ BV 18 นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 5,899 บาทพร้อมดอกเทอร์โบ 18 นิ้วก็ 5,899 บาท เป็นดอก 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วนะครับถ้าเป็นรุ่น ตู้พร้อมดอกก็ 5,899 บาท แต่ถ้าตู้ เปล่า 2,699 บาท ผลิตทุกวันนะครับ อัปเดตทุกวันให้ลูกค้าได้เลือกชมกัน เร่งส่งมอบทุกวันนะครับ เอ้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากด้วยกันแล้วกันครับเทอร์โบ 18 นิ้ว BV 18 นิ้วตู้เปล่า 2,699 บาทนะครับตู้เปล่า แต่ถ้าตู้พร้อมดอก 5,899 บาทนะครับ เอา BV 18 นิ้วเทอร์โบ 18 นิ้ว กับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัววันนี้ 15 พฤษภาคมที่อุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพ่งปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิ ไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้เข้าคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดี เป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทน